ຄັນລອຍຄັນນົວແລ້ວກັบมาใหม่เด้อ
โดย
แป้งนัวตก
หลายๆ คนก็อาจจะสงสัยว่าฮ้านตำแม่บักเบ้นนี่มีอย่างดี เป็นอย่างคือเป็นกระแสฮือฮาดังไปทั่วบ้านทั่วเมือง เป็นอย่างลูกค้าคือแห่มากินหลายแท้ เดี๋ยววันนี้นักเลงต่อนสิมาเล่าให้ฟัง เริ่มแรกก็คือซื้อเมนูที่มีความแปลกแหวกแนวบ่ว่าจะเป็นตำตั้งทรงตำลอซอตำขี้ทีตำนักเดินทาง หรือแม้กระทั่งตำอันดามัน สเต็ปต่อมาก็แม่นการ entertain ลูกค้า ด้วยการเต้นการฮ้องเพลงหรือแม้แต่การเคาะถาดให้ลูกค้าตกใจ แม้กระทั่งการเว้าหยอกลูกค้าด้วยน้ำเสียงที่กระแทกแดกดัน แต่ขอบอกเลยนะว่าฮ้านนี้เป็นฮ้านแรกและฮ้านเดียวที่ลูกค้าถึกด่าแล้วบ่มีไผเคลียร์แต่ก่อนอาจจะเป็นการเคาะถาดน้อยๆแต่ณปัจจุบันนี้แม่บักเบ้นได้อัปเกรดเลเวลขึ้นไปแล้ว ซึ่งเพิ่นได้ลำโพงมาใหม่เสียงดังได้ใจขนาด ถ้าหากไผนั่งกินตำแบบเพลินๆโดยบ่ได้ตั้งตัว ขอบอกเลยว่าเผลอตกใจไปตามๆกัน เดี๋ยวจังไหนแอดจะให้ฟังแม่บักเบ้นฮ้องเพลง แต่ว่าขอพักเบรกไปฟังสิ่งดีๆซะก่อน ณตอนนี้ JDB แจกโชคสามชั้นฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปี เงื่อนไขการลุ้นรับโชคง่ายๆ แค่เข้าไปเปิดบัญชีอยู่หน่วยบริการใดก็ได้ แต่ต้องเปิดเป็นบัญชีฝากประจำตั้งแต่ หนึ่ง ปีจนถึง ห้า ปี สามารถเลือกเอาได้ตามใจ เพียงแค่เปิดบัญชีถูกต้องตามเงื่อนไขก็จะมีสิทธิ์ลุ้นโชคถึง สามชั้นโชคชั้นที่ หนึ่งลุ้นรับทองคำทุกเดือนแจกทั้งหมด สามสิบห้า บาท โชคชั้นที่ สองลุ้นรับรถไฟฟ้าอีก ห้า รางวัลโชคชั้นที่ สาม ถ้าฝากประจำครบตามเงื่อนไข จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรถใหญ่ Toyota All New Fortuner และถ้าหากเปิดบัญชีใหม่และสมัครนำใช้แอป JDB Yes Scan จ่ายค่าสินค้าและชำระค่าบริการผ่าน คิว อาร์ Yes Pay หรือว่าตั้งธนาคารครบ สามสิบห้า รายการขึ้นไปภายในเดือนนั้น ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับเงินล้านทุกเดือนอีกเด้อ
ของรางวัลหลายขนาดนี้ ຮີບຟ້າວມາເປີດດ່ວນ.
I can't. I can't eat enough.